เพื่อนๆค่ะ เมย์จะพาเพื่อนๆไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหมื่นโสนะคะ ก็ไต่เขาขึ้นไปนะคะ <laughs> เดินเลาะนะคะ เลาะเชิงเขาขึ้นไปนะคะ ที่วัดเขาทุเรียนนะคะ หลังจากกราบไหว้หลวงพ่อในโบสถ์แล้วนะคะ ทำสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อท่านบอกว่า อย่าลืมขึ้นไปไหว้นะคะศาลเจ้าพ่อหมื่นโสนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ หลวงพ่อ แอดเมย์บอกว่าตอนช่วงทำสังฆทานใช่ไหมแอดเมย์รู้สึกว่าขนลุกแล้วก็แปลกๆก็เลยบอกหลวงพ่อว่าที่นี่มีของหลวงพ่อก็หัวเราะนะคะ หลวงพ่อเลยบอกว่า อย่าลืมขึ้นไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหมื่นโส <laughs> แอดเมย์ไม่เคยมานะคะ ว่าเป็นอย่างไรก็เลย นี่ชวนลูกขึ้นมากันนะคะสามคนแม่ลูกนะคะวันนี้ วันนี้เราก็พา กันเที่ยวนะคะ พากันเที่ยวนครนายกนะคะเพื่อนๆค่ะ มีคนเอาของมาแก้บนเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ แสดงว่าต้องมี อะไรแน่ๆ ไก่เต็มเลยนะคะ
ถ้าถูกหวยต้องต้องซื้อไก่มานะป้าแม่
ฮะ โอ้โห ถ้าถูกหวยต้องซื้อไก่กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ
เอกซื้อมาใบหนึ่งถ้าหวยอ่ะ
ใครจะร่วม <laughs> ใครจะร่วมบุญกับแอดเมย์ก็ได้นะคะ
ถ้าใบนั้นหกล้านนะจ๊ะเดี๋ยวมาเอาไก่มาให้เลย
ถ้าได้ ถ้าถูกหวยแอดเมย์ก็คงต้องมานะคะเพื่อนๆค่ะ
แต่ตัวใหญ่ไม่ได้นะจ๊ะเก็บเล็กจ้า
มีคำกล่าวนะคะ คนมีเอาของมาแบบ แก้บนเยอะมากเลยเพื่อนๆ
มันต้นโพเธอ
คำกล่าว อ่าน โหศาลใหญ่นะเนี่ย
นี่ไงสารอยู่ข้างใน
เนี่ย ศาลอยู่ข้างในนะคะเพื่อนๆโหบรรยากาศนะคะ
เจ้าพ่อหมื่นโส
บรรยากาศเจ้าพ่อหมื่นโส
มีดาบไก่ช้างม้า
เอ่อ
มงคล
ท่านชอบนะคะ ท่านชอบนะคะ มีดดาบไก่ช้างม้านะคะเพื่อนๆค่ะ
ข้างในนั่น รู้ของเรา
สิ่งที่ <laughs> ท่านพ่อเจ้าพ่อท่านท่านชอบนะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าใครมีโชคมีลาภก็ต้องกลับมากราบไหว้ท่านแล้วก็มีของมาแบบนี้นะคะ ถ้ามีโชคมีลาภนะนี่ตลอดทางมาเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะมีไก่เล็กไก่น้อยนะคะ นู่นเป็นศาลหลวงปู่ฤาษี อ๋อ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ป่าไผ่ ป่านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวไป กราบ กราบกันนะคะ ไปกราบกัน กราบขอพร หลวง เจ้าพ่อหมื่นศรีด้วยกันกับเมย์นะคะ เพื่อนๆค่ะ
โสโส
เจ้าพ่อหมื่นโสค่ะแอดเมย์พูดผิดพูดถูกฝากน้ำไว้ตรงนี้ก่อนนะเจ้าค่ะ อ่า
เก้าจ้ะ
ก็เดี๋ยวมากราบด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ มากราบศาลคารวะเจ้าพ่อหมื่นโสด้วยกันกับเมย์นะคะ
แมวก่อนนะ สะบัดนะ
อ่าสะบัด ปับอืม ขอขอขอโทษขออภัยนะคะเจ้าพ่อขา ขอลูกถ่ายทำคลิปวิดีโอนะคะ ลูกไม่ได้ลบหลู่นะคะนะคะลูกค่ะ ลูกจะเผยแพร่นะคะ ให้มีคนรู้จัก เจ้าพ่อนะคะจะได้พากันมากราบไหว้นะขอพรให้ลูกและครอบครัวของลูกมีแต่ความสุขความเจริญมีเย็นเป็นสุขนะเจ้าค่ะมีโชคมีลาภ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะคะเพื่อนๆค่ะก็ เมย์ขอจบคลิปลงคลิปไปแต่เพียงแค่นี้นะคะมากราบ คารวะเจ้าพ่อหมื่นโสด้วยกันกับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะมาค่ะมาค่ะบ๊ายบายนะคะ
ดังนะ
สักสี่สักสี่นาที
ช่วยไหม
รอก่อนนะกลับกรุงเทพก่อน